สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาจัดแนวทางคัดเน้นๆทั้งหมด สอง คู่นะครับผมแต่อย่าลืมนะใครที่อยากเข้ากลุ่มกับผมนะครับผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ไม่ได้เลยมาเข้ากลุ่มด้วยกันได้นะครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาจัดให้ก็เป็นคู่นี้เลยสำหรับคู่โครเอเชียเจอกับทางเบลเยียมนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็โครเอเชียถ้ามองในเรื่องฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับผมไม่แพ้ใครเลยนะชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งส่วนทางเบลเยียมนะผมช่วงนี้คือฟอร์มหายไปอย่างมากคนละเรื่องกับในปี สองพันสิบแปด เลยนะครับผมที่เข้าไปได้รอบถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายเลยนะก็ฟอร์มห้านัดหลังสุดตอนนี้ชนะสองแพ้ไปสามนะครับ Head to Head นะผมสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันนะต้องยอมรับเลยว่าเป็นทางโครเอเชียที่ยังไม่สามารถชนะเบลเยียมได้แม้แต่ครั้งเดียวเจอกันมาทั้งหมดสามครั้งเป็นทางเบลเยียมชนะไปสองครั้งและเสมอเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วมาดูนัดล่าสุดของทางโครเอเชียในกลุ่มนี้นะครับผมก็นัดล่าสุดก็ชนะแคนาดาไปได้สี่ประตูหนึ่งแต่ว่านัดแรกไปเสมอกับทางโมร็อกโกนะครับผมจบด้วยเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์นั่นเองส่วนทางเบลเยียมนะผมนัดแรกนะครับผมในกลุ่มนี้ก็ชนะทางแคนาดามาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่นัดที่สองนะครับผมแพ้โมร็อกโกไปนะถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับก็ถ้าพูดถึงเรื่องสถิติของเบลเยียมแล้วนะผมก็เป็นการแพ้ครั้งแรกตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าสี่เลยนะที่ว่าแพ้ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับแล้วตอนนี้นะผมทีมชาติเบลเยียมมีดราม่าอย่างหนักเลยตั้งแต่พ่ายโมร็อกโกไปนะครับผมก็มีข่าวมาว่าเดบอยมีปัญหากับคนอื่นนะครับผมอย่างอันเดอร์เวเลลอย่างเอเดนฮาซานะครับแต่จริงๆแล้วนะครับผมก็ เดบอยก็ทำไม่ถูกในจุดหนึ่งที่ว่าออกมาให้สัมภาษณ์นะครับผมว่าเออเขาแบบว่าเล่นแบบไม่ได้เต็มที่กับบอลในทีมชาติเบลเยียมสักเท่าไหร่นะผมเหมือนเขาเล่นไม่เหมือนกับแมนซิตี้เลยอะไรเงี้ยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ประมาณนี้นะผมแต่จริงๆแล้วนัดที่เขาแพ้โมร็อกโกผมมองว่าจุดเปลี่ยนหลักๆคือการจบสกอร์ครับเบลเยียมถือว่าเกมรุกได้ดีนะดันได้สูงเกมเจาะได้เยอะนะครับผมแต่จบสกอร์ไม่ได้เพราะบาสโซยี่นะผมมองว่าบาสโซยี่เล่นแย่มากนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมผมก็ยังมองว่ากลิ่นของมาร์ติเนสก็ยังไม่คมพอนะผมการที่ส่งนักเตะตัวจริงในสโมสรดันได้ไปเป็นตัวสำรองทีมชาติแต่นักเตะ สำรองในทีมสโมสรเนี่ยกลับกลายมาเป็นนักเตะทีมชาติเนี่ยคือเป็นตัวจริงเนี่ยมันก็ดูแปลกๆนะสำหรับการจัดแท็กติกของมาร์ติเนสนะครับแต่ถ้ามองในเรื่องเงื่อนไขการเข้ารอบของทางเบลเยียมคือต้องชนะเท่านั้นส่วนทางโครเอเชียเสมอก็ได้นะครับผมหรือชนะก็ได้ก็เข้ารอบเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้ามองจริงคู่นี้นะครับผมถ้าเบลเยียมไม่ได้ส่งบาสโซยี่ลงหน้าเป้าผมมองว่า ทางเบลเยียมชนะได้แน่นอนนะครับผมถึงจะมีดราม่าหนักยังไงผมมองว่าคุณภาพของเบลเยียมกลับคืนมาได้แน่นอนด้านนี้ขอมองไปที่เบลเยียมได้เลยนะครับแล้วแล้วไปอีกหนึ่งคู่ที่ผมจัดให้นะผมก็เป็นทางแคนาดาเจอกับทางโมร็อกโกนั่นเองนะครับแคนาดานะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามส่วนทาง โมร็อกโกเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยชนะไปสามเสมอไปสองนะครับในกลุ่มนี้นะผมแคนาดายังไม่ชนะใครเลยนะก็แพ้เบลเยียมไปหนึ่งนัดและแพ้โครเอเชียไปหนึ่งนัดนะผมแพ้โครเอเชียสี่หนึ่งแพ้เบลเยียมหนึ่งศูนย์นะครับส่วนโมร็อกโกนะครับผมก็พูดได้เลยว่าเสมอกับทางโครเอเชียมาถือว่าทำได้ดีนะผมแล้วก็ชนะเบลเยียมมาได้ สองศูนย์ โมร็อกโกเนี่ยถือว่าเป็นทีมม้ามืดเลยนะครับโมร็อกโกเนี่ยถ้าเงื่อนไขการเข้ารอบคือง่ายๆครับผมเสมอก็ได้ชนะก็ได้เข้ารอบอยู่แล้วนะครับส่วนทาง แคนาดาเนี่ยตกรอบไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถามว่าวันนี้นะผมแรงผลักดันก็ต้องมองไปอยู่ที่ใครนะผมแคนาดาหมดสิทธิ์การเข้ารอบไปแล้วส่วนทางโมร็อกโกนะครับขอแค่ชนะ โอกาสเข้ารอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบขึ้นที่หนึ่งก็ยังมีโอกาสอยู่เพราะว่าต้องไปลุ้นคู่โครเอเชียกับคู่เบลเยียมอีกแต่เขาเข้ารอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องมองไปที่ทางโมร็อกโกนะครับผมถามว่าโมร็อกโกทำได้ไหมเปิดแฮนดิแคปมาถึงครึ่งลูกเนี่ยจบหนึ่งประตูผมมองว่าโมร็อกโกทำได้นะผมนัดนี้ขอมองไปที่โมร็อกโกดีกว่านะครับอ่าวันนี้ก็คัดมาเน้นๆทั้งหมดสองคู่นะครับผมแต่อย่าลืมใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกันอยากจะมาเข้ากลุ่มด้วยกันกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ